สวัสดีครับ พบกับมนุษย์ตะขาบนะครับ วันนี้มากับนี่ มาเป็นคู่สุดท้ายในบรรดา 3 คู่นะ หลายคนรอคู่นี้แน่นอนนะ เพราะว่าสงสัยอยากจะทราบว่า รองเท้าคู่นี้เนี่ย อ้าว นี่ ต้องมีหลักฐาน รองเท้าคู่นี้เนี่ย ตกลงมันเป็น flat racing จริงหรือเปล่านะหรือว่ามันเป็นรองเท้าอะไร เดี๋ยวอ้าว ไม่เตรียมตัวอีกแล้ว ขออนุญาต นี่เลย นะครับ New Balance SC Pacer V2 V1 ทำให้คนขยงกันพอสมควรนะ พูดกันตรงๆเลยเพราะว่า V1 อันนั้นบางจริง แฟลตจริงนะ อันนี้ลองดูนะ ว่ามันแฟลตหรือเปล่า มันดูเพรียวบางนะครับ คู่นี้น้ำหนัก นะสำหรับของผม หนักกว่า Rebel นะ อันนี้เราพูดกันตรงๆ 235 ในขณะที่ Rebel 220 หรือ 225 นะ มันอาจจะต่างกันบ้างด้วย ขนาดของแผ่นขนาดของรองเท้านะ ในไซส์มาตรฐานเนี่ย เบอร์ 9 หรือเบอร์ 8 ครึ่งเนี่ย คู่นี้จะหนักน้อยกว่า Rebel นะ Rebel จะหนักกว่าอยู่ประมาณสัก 10 กรัม แต่ก็ยังเป็นรองเท้าที่เบานะสำหรับรองเท้า 235 กรัม นะครับ คิดไม่ออก ก็ เบากว่า Adios Pro 3 นะ แล้วยิ่งเวลาถือเนี่ย เอาจริงๆเลยคือ ถือแล้วเบามาก รองเท้าบางคู่น้ำหนักขึ้นชั่งนะ อย่างเมื่อวาน มีคู่หนึ่ง ผมชั่งด้วยมือ ผมรู้สึกว่ารองเท้าหนักประมาณ 225 230 พอเอาขึ้นตาชั่งกลายเป็น 212 ก็มีนะมันถ่วงมือนะ แต่คู่นี้มันไม่ถ่วงมือ มันกระจายน้ำหนักดีเบานะครับ เบาจริงๆ ถือว่าเป็นรองเท้าที่เบามาก ให้ดูอีกที นี่นะ ประมาณนี้ ระบายอากาศดีสวมใส่สบายนะ ไซส์ บางท่านบอกว่า ต้องเพิ่มสำหรับผมแล้วผมใส่ตรงไซส์นะ เท้า 10.3 10.4 นะครับ แล้วก็ยาว 27.8 28 ผมใส่ไซส์ 11 US 11 45 29.0 รองเท้าจะสั้นกว่า นี่ SC Elite นะครับ สั้นกว่าจริงๆด้วย สั้นกว่าประมาณ 3 ถึง 4 มิล นะ SC Elite ผมก็ใส่ตรงไซส์นะ ก็จะเหลือ หน้าเท้าประมาณ ขนาดนี้ ปึ๊บ นะครับ ในขณะที่คู่นี้จะเหลือแบบนี้ เหลือประมาณอย่างนี้เลยคือชนยางพอดีนะต่างกันนิดนึง คล้ายๆกับการใส่ Rebel นะ Rebel ก็เช่นกัน Rebel ก็จะ เหลือ ประมาณอย่างนี้ อ่ะไหนๆก็มาแล้ว นะ อันนี้เป็น Propel นะครบพี่น้องผมมีครบพี่น้อง Fuel Cell นะ Propel จะเหลือแบบคล้ายๆกับ Elite นะอันนี้ลองสองคู่นี้เป็นรองเท้าคู่เล็ก กระชับอันนี้จะเป็นรองเท้าไซส์ปกติแล้วก็ นี่ เจ้านี่จะเหลือเยอะสุด เหลือประมาณอย่างนี้ฮะ เหลือเยอะกว่าคนอื่นประมาณ2มิล ซึ่งไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตนะครับแต่ถ้าลดไซส์มีผลกับชีวิต แน่นอน นะ ก็อันนี้เป็น นะ พี่น้อง Fuel Cell กลับมาที่ เจ้านี่กันPacer V2 มันเป็นยังไงสวมใส่สบายกระชับมากไม่อึดอัดหน้าเท้า กำลังดีนะใส่แล้วเท้า เรียกว่าเพรียวสวยมากเพื่อนๆทุกคนเห็นรองเท้าครั้งแรกเลยบอกว่าแบบ รองเท้าไหล่สวยมากเพรียวใส่แล้วเท้าดูแบบเรียวยาวนะดูกระชับ สวย หลังเท้าเชือกไม่อึดอัดนะครับ ไม่มีอาการอึดอัดอะไร ใส่สบาย แล้วมีอะไรข้างเท้ากระชับดีนะ ความหนาที่บอกว่าตามสเปค33ถ้าพูดถึงผมจำไม่ได้นะว่าน่าจะเป็น drop 6 33ก็เท่ากับ27นะน่าจะเป็น drop 6ก็ จริงๆมันไม่ได้บางแต่เราติดรองเท้า40 36 34 32กันพอสมควรนะรองเท้าที่แบบ ให้สแต็กมาเต็มที่นะ ทีนี้มาดูกันว่ามีอะไรจะให้ดู นี่เลย ลูกไม่รัก เห็นอะไรไม่เอ่ย หนาไม่ได้ต่างกันเลย นะ ด้านหน้าก็เช่นกัน ก็ลองดูนะสเปคคู่นี้มันถ้าผมจำไม่ผิด 40 32 นะไม่ก็ 39.5 31.5 นะดอก8 ก็น่าจะคลายข้อสงสัยคลายความกังวลของเพื่อนๆได้นะว่า นี่มันคือไม่ใช่รองเท้าแฟลต นะครับไม่ได้บางขนาดนั้นนะไม่ได้บางจน น่ารำคาญอะไร น่ากลัวอะไร ใส่สบายนะครับเดินมั่นคงดีไม่มีปัญหาแต่คู่นี้จะเป็น ซีรีส์ Fuel Cell ที่ท้ายแคบที่สุด กลางแคบที่สุดแต่แคบที่สุดก็ยังถือว่ากว้างนะแต่ถ้าเทียบกับ Rebel คือจะเห็นชัดเลยว่า ก้นมันเล็กกว่า รวมทั้งอันนี้ไม่ต้องพูดถึงนี่มันเป็นรองเท้า daily นะนี่คือรุ่นเริ่มต้นของ Fuel Cell เดินสบายนุ่มนวลมากนะครับจะไปใส่เป็นรองเท้า sneaker จริงๆผมว่าสวยนะ มันดูเรียบๆ clean clean ดีสวยงามนะแล้วก็ อ่ะมาที่การวิ่งวิ่งช้าๆเลย ลองรองเท้าวิ่งตั้งแต่ pace 7เลย warm ไปนะครับ pace 7ผ่านไป1กิโลสบาย ไม่มีอาการกระด้างหัวสั่นรองเท้านุ่ม ไม่ยวบนะครับไม่มีอาการยวบ แต่ประการใดนะแล้วก็ รองรับดีอ่ะกดให้ดูประมาณนี้ นะ น่าจะเห็นในคลิปเดี๋ยวจะลงคลิปนี้คลิปเหยียบให้ดูอีกทีหนึ่ง ดีด ไหล นะครับเป็นธรรมชาติส่งแรงได้เร็วนะราบรื่นไม่มี การเบรกหรือการหยุดตรงไหนนะครับ ลงส้น ฟึบวืบไปเลยนะแล้วก็หน้า แผ่นจะยุบนิดนึงนิดเดียวนะแผ่นยุบน้อยมากยุบแล้วดีดส่ง ยกเท้าเบาๆสบาย เริ่ม เพจถัดไปเป็นเพจ6นะครับ6ครึ่ง6ยังให้ความสบายอยู่ยิ่งสบายมากขึ้นเพราะรองเท้ามันเบานะมันยกง่าย นะแล้วก็ มันวิ่งง่ายอ่ะเพราะว่ามันด้วยความที่มันถ่ายแรงดีราบรื่นนะ Fuel Cell พวก SC เนี่ยผม ชอบอย่างหนึ่งคือช่วงกลางเขาค่อนข้างแข็งนะแผ่นเขามีสัน นะมันก็จะแข็งพอแข็งช่วงกลางแข็งเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วมันจะสบายด้วยคือมันรองรับอุ้งเท้าดีแล้วก็ ส่งแรงไปด้านหน้าได้เร็วถ้าแผ่นตรงกลางอ่อนมันก็จะส่งแรงไปช้าหน่อยนะครับมันก็จะแบบมัวแต่งอก่อนแล้วค่อยส่งแรงไปแต่อันนี้มันแข็งมันก็ส่งไปด้านหน้าได้เลยฟึบจากแบบตรงนี้ปุ๊บแล้วก็แข็งแข็งปุ๊บมันก็จะไปอย่างนี้เลยนะเห็นไหม ไม่ใช่รองเท้า drop เยอะแต่ไหลนะเพราะว่าด้านหน้าเขา เหมือนกัน นะ เข้ามาลึกๆนะครับ ส่วนโค้งเข้ามาลึกๆลึกเลย ball of foot เข้ามาเนี่ยเห็นไหมแล้วที่มันทำให้รองเท้าเหมือนมี drop เยอะขึ้นเพราะอย่างนี้ ด้านหน้าเนี่ยแค่แตะๆมันก็ ยุบละ ยุบ แล้วก็จะมีแรงต้านทันทีแล้วก็พร้อมส่งออกไปข้างหน้า การเร่งความเร็วเร่งง่ายมาก นะไม่มีปัญหาอะไรเลย เร่งง่ายนะครับอยากจะเร่งนึกจะเร่ง ไปเดี๋ยวนั้นนะ upper ล็อกเท้าดีติดดึงปุ๊บติดขึ้นมาทั้งเท้านะไม่มีอาการย้วยของ upper บางรองเท้าบางคู่เนี่ย upper มันย้วยๆปุ๊บดึงแล้วมันจะแบบเหมือนอารมณ์มันจะคือรองเท้าไม่ติดเท้าแล้วก็รู้สึกรองเท้าหนักอันนี้รู้สึกรองเท้าเบา นะ หลังจากวิ่ง pace 6ไปอีก2กิโลก็วิ่งเร็วขึ้นนะน่าจะเป็น540 530รองเท้ายังให้การตอบสนองที่ดีไม่มีอาการจมยวบหน้าลงถ้าลงหน้าผมลองสลับไปลงเต็มนะลงหน้าบ้าง มั่นคง ไม่มีอาการย้วยปลิ้นแล้วก็ไม่มีอาการดึงลงข้างเร็วเป็นพิเศษบางอันจะดึง ลงเป็นก้อนแบบนี้นะฮะไม่ค่อยๆบิดลงอื้บแบบนี้มันก็ จะรู้สึก เรียกว่าอะไรมันจะฝืนข้อเท้าเราทำให้เราต้องเกร็งข้อเท้าเยอะขึ้นแต่ถ้ามัน ลงมาด้วยจังหวะที่แบบไม่ฝืนมันไม่ช้านะแต่มันไม่ฝืนแค่นั้นเองนะก็เลย สบายนะครับ วิ่งเร็วขึ้นอีกนะก็เป็นประมาณเพจ500สบายฮะ ไปมันนะ เรเบลก็วิ่งไปได้นะ500สบายมากวันแรกอะผมโดน4ปลายไปตั้ง 2-3 กิโลนะกับเรเบล แต่ความต่างกับเรเบลก็คือนี่คือรองเท้าแผ่นนี่คือรองเท้าไม่มีแผ่น นะการออกแรงก็ต่างกันนะครับเจ้านี่ใช้แรงน้อยกว่าเยอะ นะทั้งที่มีน้ำหนักสำหรับของผมนะน้ำหนักเยอะกว่าเรเบลแต่มันไปได้เร็วกว่านะครับส่ง เร็ว รอบขาเนี่ยมันไม่ได้เป็นรองเท้าที่เร่งรอบจัดๆแล้วก็ไม่ได้เป็นรองเท้าที่ก้าวยาวจัดๆนะมันอยู่ตรงกลางๆคือไปได้เรื่อยๆสบายๆนะแบบก้าวไม่สั้นแล้วก็ไม่ก้าวยาวจนแบบลอยจนสุดๆแล้วก็ก้าวไปยาวๆมันแบบมันสนุกอะ เป็นอะไรที่ สนุก มากพอสมควรมากๆเลยแหละ ความเกาะดีนะ ยางเขาหนานะจริงๆถ้าเขาทำยางบางแบบยี่ห้ออื่นผมว่าน้ำหนัก น่าจะลงไปได้มากกว่านี้อีกสัก 5-7 กรัมเลยทีเดียวนะยางหนามาก ด้านท้ายที่บอกว่าเล็ก มีปัญหาไหมไม่มีปัญหานะก็จะรู้สึกคล่องแคล่วปราดเปรียวว่องไวกว่าพวกก้นใหญ่ นี่ก้นใหญ่ๆแบบนี้ นะพวกนี้เน้นความมั่นคงมากกว่าอันนี้เน้นความคล่องตัวมากกว่าก็คล่องนะแต่ไม่มีอาการ โคลงเคลงดุกดิกไม่มีนะ ในซีรีส์นี้ที่จะรู้สึกนุ่มนิ่มโคลงกว่าชาวบ้านเขาโคลงกว่าเพื่อนๆหน่อยก็คือคู่นี้เพราะว่าเขาเน้นความนุ่มสบายนะมันไม่ได้โคลงจนน่ากลัวนะแต่ถ้าเทียบกันแล้วคือคู่นี้จะ ยุกยิกประมาณนี้นิดเดียวนะไม่ได้ก่อความรำคาญหรือว่า ความเจ็บปวดให้กับข้อเท้าแต่อย่างใด ช่วงท้ายลอง คอร์ดสั้นนะประมาณสัก100 เมตร100 เมตรลองไป4รอบ นะไม่ได้ลองเยอะมาก อากาศร้อนนะครับในวันที่ลองคู่นี้ ประทับใจเพราะว่า รอบแรกขึ้นรอบแรกแบบวิ่งธรรมดาขึ้น30ละ30หรือ305อะไรประมาณนี้นะ ก็ happy ละ รอบที่2ก็วิ่งก็ได้30หรือ255อะไรประมาณนี้ นะในระยะ100เมตรใช้ได้เลยทีเดียวเร่งมันนะครับรองเท้ายังไม่มีอาการย้วยยังไม่มีอาการส่าย นะ รอบสุดท้าย2รอบสุดท้ายลองเร่งแบบหนักๆจริงๆแล้วกดหนักกดกระทืบส่งลงประมาณแถวนี้นะแล้วกระทืบ ก็จะมี อาการ เรียกว่าอะไรมันไม่ถึงกับจมนะแต่มันจะแบบมันจะหน่วงเล็กๆหน่วงนิดนึง น้ำหนักตัวผมเยอะด้วยแหละ มันจะหน่วงนิดเดียวนิดเดียวจริงๆนะ ลองสังเกตดูว่ามันไม่ได้แบบ เนี่ย โฟมไม่ได้ยวบนะ แต่แผ่นเขาช่วงปลายเนี่ยเขาทำให้แบบมันตอบสนองไวเพราะฉะนั้นในการไปกระทืบหนักขนาดนั้นมัน ผิดจังหวะ อาจจะผิดจังหวะของเขาเล็กน้อยนะฮะมันจะแบบมีอาการหน่วงเล็กๆนิดนึงแต่ไม่ได้เป็นปัญหานะเพราะว่าเพจที่ได้คือ245นะครับแล้วมันไปเป็น ออกอาการในช่วง245เนี่ยมนุษย์ทั่วไปไม่ได้วิ่ง เพจนั้นกันนานๆอยู่แล้วใช่ไหมก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสำหรับ เจ้าคู่นี้นะครับ มีแต่ความ happy ประทับใจนะสำหรับรองเท้าคู่นี้ เอากันจริงๆเลยสำหรับ Pacer 2 ผมรู้สึกอย่างเดียวว่า ราคาก็แรงนิดนึงนะแต่ถ้า เทียบกับรุ่นเดิม นะครับต่างกันเยอะแน่นอนนะรุ่นเดิมก็ราคานี้นะ 8,900 บาท คือ เท่าเจ้านี่เลยเท่า Elite ก็จะมีคนถามว่าเราจะซื้ออะไรดีถ้าเป็นคนวิ่งเร็วจ๋าๆวิ่งแค่ half อะไรอย่างเงี้ยคู่นี้จริงๆเขาบอกว่าออกแบบมาสำหรับ5แค่ เจ้า Pacer เนี่ยเขาออกแบบมาแค่5ถึง10 กิโลแต่จริงๆ สำหรับคนแบบผมลองวิ่งแล้วน่าจะไปได้ถึงประมาณ half marathon นะถ้าเป็นคนที่แข็งแรงกว่าตัวเบากว่าผมว่า คู่นี้เอาไปจบ full ก็ยังไหวนะครับสำหรับคนที่ยังชอบ feel รองเท้าแบบไม่หนาจัดๆแบบพวก Elite อะไรแบบนี้นะฮะ ความหนาเทียบกันกับ Rebel อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อน หนากว่า Rebel อีกนะฮะ เอาจริงๆเลยนะเนี่ยหนากว่านะ นิดหนึ่ง Rebel หนาเท่าไหร่ Rebel บางกว่า คู่นี้ผมวัดเจ้า Pacer เนี่ยผมวัดได้ที่ 39 มิลนะ ในขณะที่ Rebel อยู่ที่ 37 นะหนากว่า Rebel นะไม่ต้องกลัวกับมันลองได้เลย ถ้าอยากลองนะ มันก็หนากว่า Puma Deviate Nitro Elite 1 แล้วด้วยนะ แล้วก็หนาให้ดูแล้วนะว่าหนาพอๆกับ Vaporfly 3 ถ้าคุณวิ่ง Vaporfly 3 ได้ คุณก็ต้องวิ่งอีกคู่นี้ได้นะ ก็น่าจะจบสำหรับรีวิวแรกของวิ่งวันแรกของ Pacer 2 นะครับ ถือเป็นรองเท้าที่ผม happy พอใจที่จับเจ้าคู่นี้มานะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe กด Follow นะครับ เป็นกำลังใจกันแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมนุษย์ตะขาบช่องของคนบ้ารองเท้า สวัสดีครับ